นี่ครับน้ำไหลบาน้ำถนนหนทาง นั่นเอง นี่แหละครับออกมาหน่อยหนึงมันก็จะเป็นได้ นี่ครับห้อยใส่ระบายน้ำ พี่น้องจะเห็นนะครับ แล้วก็พวกผลไม้สายพันธุ์ต่างๆสิ่งมีชีวิตบ่ว่าจะเป็นพืชกับสัตว์พี่น้องบ่ต้องห่วงครับ ผ่อนคลายพักผ่อน นี่ออกจากนี้มาก็จะนี่ครับ อันนี้คืออยู่จุดกลางสวนแล้วนะครับ นะครับนี่ก็เบิ่งข้างนี้นะครับข้างในมันจะเป็นไอ้ปลาช่อน ครับ นี่ครับก็คือ มันเป็นระบบไอ้ที่ว่า อยู่แบบง่ายๆอยู่แบบธรรม ไอ้ไรนาสวนผสมมันนี่ก็คือฝนมันตกสะสมหลายมือหลายวันครับเพราะว่าบริเวณ ไอ้ไรนาสวนผสมเฮานี่ ปลูก มาบ่อยๆ ก็คือนี่แหละครับ มาเบิ่งการไหล ไหลเวียนของน้ำ ขึ้นเล่าขึ้นยุ้งฉาง ปีที่แล้วนะครับ นอกจากให้เบิ่งสภาพ โดยรวมของน้ำก่อนนะครับก็คือ ไอ้แปลง ว่างเปล่าที่เฮา ปักดำเข่าปีไก่เลื่อนเฮาได้ทุกสิ่ง ทุกอย่างนั่นเองนะครับแต่ว่าเฮาจะบ่ไอ้ เฮาจะบ่ไอ้คล้ายๆว่าบ่ไอ้ บ่เกี่ยวบ่ขอดบ่เร่ง เราชาติ แล้วก็ สิ่งที่มีอยู่ในนี้เฮาก็สามารถ นำไป ประกอบเป็นอาหาร ในครัว ขึ้นเล่าขึ้นยุ้งฉาง ปีที่แล้วนะครับ เกิดขึ้นหลายเลยครับตอด น้องเพิ่นข้างในกับแมนครับ นั่นกับแมนครับ ครับก็อุดมสมบูรณ์ของเพิ่นนั่นเอง น้องแล้วก็มีอยู่แต่บ่หลายแล้วก็บ่บ่พ่อยบ่พ่อยบริโภคในครัวเรือนแต่ว่าปีนี้ ก็อุดมสมบูรณ์ต่างจาก ปีที่แล้วพอสมควรมาบ่อยๆ ก็คือนี่แหละครับ มาเบิ่งการไหล ไหลเวียนของน้ำ นะครับ นี่ครับพาพี่พาน้อง ครับรู้สึกว่าน้ำจะไหลแต่พาพี่พาน้องเบิ่ง เสียงน้ำไหลนั่นเองครับ นะครับพี่น้องจาก แปลงที่เขาปลูก อ้อยนั่นเองนะครับ นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่ง ไอ้ยุ่ย ในละนาสมครับก็จะมีอ้อยนี่ อ้อยหวานของเขาครับก็คือได้แล้วนะครับนี่เขาก็เอาไป นำไปคั่นเอาน้ำหวานเพิ่น เป็นบางส่วนเขาก็จะทยอยจะมีให้พวกปลา พวกปลานี่ครับพี่น้องจะเห็นครับ นี่ก็คือการระบายน้ำจากพื้นที่สูง ต้องที่ตามแบบย้อย ในพื้นที่สวนผลไม้ก็แม่นอีกอันนึงครับแปลงของ ฝรั่งสายพันธุ์กิมจูที่เขาปลูก หลังจากเออเขาเอาเขานะครับ นี่ครับพาพี่พาน้อง ครับรู้สึกว่าน้ำจะไหลแต่พาพี่พาน้องเบิ่ง เสียงน้ำไหลนั่นเองครับ นะครับพี่น้องก็ด้วยที่ว่าเป็นรูปธรรมขึ้นหลายกว่าเพราะว่าเฮามีการเป็นแบบธรรมชาตินะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮา นี่เฮาทำในเมืองเฮาเฮาก็ ก็ฮักกับแพงนั่นเองนะครับเฮาก็เลยต้องไอ้ประคับประคองแบบว่าไอ้กุ้งหอยปูปลาครับอยู่นี่นี่แหละครับเพราะว่า ก็คือว่านะครับมันจะเป็นไอ้ ระบบนิเวศนั่นเองนะครับ ก็ด้วยที่ว่าเป็นรูปธรรมขึ้นหลายกว่าเพราะว่าเฮามีการ เฮามีการหว่าน ไอ้เข่าใส่น้ำนั่นเองนะครับ พี่น้องจะได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับ นี่ครับก็จุดที่เฮามาบ่อยๆก็คือนี่นะครับ มาเบิ่งการไหล ไหลเวียนของน้ำ นอกจากให้เบิ่งสภาพ โดยรวมของน้ำก่อนนะครับก็คือ ไอ้แปลง ว่างเปล่าที่เฮา ปักดำเข่าปีไก่ข้างนี้นะครับข้างในมันจะเป็นไอ้ปลาช่อน ครับ นี่ครับก็คือ มันเป็นระบบไอ้ที่ว่า อยู่แบบง่ายๆอยู่แบบธรรมชาติ ผ่อนคลายพักผ่อน นี่ออกจากนี้มาก็จะนี่ครับ อันนี้คืออยู่จุดกลางสวนแล้วนะครับ นะครับนี่ก็เบิ่งค่อยเอาไปนั่นเองนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับก็คือ อีกมุมหนึ่ง อายุจุดกลางจะมีให้พวกปลา พวกปลานี่ครับพี่น้องจะเห็นครับ นี่ก็คือการระบายน้ำจากพื้นที่สูง ต้องที่ตามแบบแต่ล้นเออแต่ว่า สิ่งมีชีวิตนะพี่น้องว่าจะเป็นพวกหน่อไม้ นะครับอันนี้คือสายพันธุ์กิมซุ่ง นะครับค่อยเอาไปนั่นเองนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับก็คือ อีกมุมหนึ่ง อายุจุดนี่ครับน้ำไหลบาน้ำถนนหนทาง นั่นเอง นี่แหละครับออกมาหน่อยหนึ่งมันก็จะเป็นไอ้ นี่ครับห้อยใส่ระบายน้ำ ใส่ชีวิต ด้วนกันอย่างมีความสุข นั่นเองนะครับนี่ครับ อีกด้านหนึ่งนะครับของ ไผ่เป็นแบบธรรมชาตินะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮา นี่เฮาทำในเมืองเฮาเฮาก็ ก็ฮักกับแพงนั่นเองนะครับเฮาก็เลยต้องไอ้ประคับประคองแบบว่าอยู่ ในพื้นที่สวนพระรามีก็แม่นอีกอันนึงครับแปลงของ ฝรั่งสายพันธุ์กิมจูที่เฮาปลูก หลังจากเอเฮาเอาเขา ใส่ชีวิต ด้วนกันอย่างมีความสุข นั่นเองนะครับนี่ครับ อีกด้านหนึ่งนะครับของ ไผ่ ขึ้นเล่าขึ้นยุ้งฉาง ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว พี่น้องเมืองน้ำครับ คุณนะครับที่ว่าแปลงตัดกันไปก็คือ ที่เฮาทำหน้าปีที่แล้ว การระบายน้ำของเฮาพี่น้องจะ เห็นไหมครับ นะครับ เราเห็นว่าครับ นะครับมันจะมี เฮามีการหว่าน เข่าใส่น้ำนั่นเองนะครับ พี่น้องจะได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับ นี่ครับก็จุดที่เฮา ขึ้นเล่าขึ้นยุ้งฉาง ปีที่แล้วนะครับ พี่น้องจะเห็นนะครับ ครับพี่น้องข้างล่าง แล้วก็ สิ่งที่มีอยู่ในนี้เราก็สามารถ นำไป ประกอบเป็นอาหาร ในครัวนะครับ นี่ครับพาพี่พาน้อง ครับรู้สึกว่าน้ำจะไหลแต่พาพี่พาน้องเบิ่ง เสียงน้ำไหลนั่นเองครับ นะครับพี่น้องถอยที่ถอยอาศัย เพิ่งพาอาศัย อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นะครับ หลายมือแล้วพี่น้องบ่ได้มาชมครับเพราะว่าก็ปีที่แล้ว พี่น้องเมืองน้ำครับ คุณนะครับที่ว่าแปลงตัดกันไปก็คือ ที่เฮาทำหน้าปีที่แล้วนะครับ นี่ครับพาพี่พาน้อง ครับรู้สึกว่าน้ำจะไหลแต่พาพี่พาน้องเบิ่ง เสียงน้ำไหลนั่นเองครับ นะครับพี่น้องธรรมชาติ นะครับ เป็นเสียงแบบว่า ชวนให้เกิดความสดชื่น ไอ้พวกพืชผักผลไม้หลายเป็นพิเศษแล้วก็ที่สำคัญครับ พี่น้องจะเห็นนะครับ ครับพี่น้องข้างล่าง พี่น้อง เอกการทางน้ำอันนี้เขาขับปล่อย ลงมาแบบทางน้ำธรรมชาตินั่นพี่น้องอันนี้ก็คือ ไอ้กุ้งหอยปูปลาครับอยู่นี่นี่แหละครับเพราะว่า ก็คือว่านะครับมันจะเป็น ระบบนิเวศนั่นเองนะครับ ครับนี่ก็คือระบบ นิเวศอยู่แบบ พึ่งพาอาศัยนั่นเองนะครับที่พาพี่พน้องมา ชมสวนพ่อเอาไปนั่นเองนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับก็คือ อีกมุมหนึ่ง อายุจุดจาก แปลงที่เขาปลูก อ้อยนั่นเองนะครับ นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่ง อายุไอ้ ในละหน้าสมไอ้พวกพืชผักผลไม้หลายเป็นพิเศษ แล้วก็ที่สำคัญครับ อยู่ ในพื้นที่สวนผลไม้ก็แม่นอีกอันนึงครับแปลงของ ฝรั่งสายพันธุ์กิมจูที่เขาปลูก หลังจากเอเขาเอาเขา ขึ้นเล่าขึ้นยุ้งฉาง ปีที่แล้วนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับเมื่อนี้ผม พาพี่พ่อน้องครับ มาฟัง ไรหน้าสวนผสมผสมนั่นเองพี่น้องนี่ก็คือ พี่น้อง พี่น้องจะเห็นนะครับ ครับพี่น้องแม่ข้างเรือนเขาได้ทุกสิ่ง ทุกอย่างนั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาจะบ่อย เขาจะบ่อยคล้ายๆว่าบ่อย บ่เขียวบ่ขอดบ่เร่ง เรา พี่น้องจะเห็นนะครับ แล้วก็พวกผลไม้สายพันธุ์ต่างๆสิ่งมีชีวิตบ่ว่าจะเป็นพืชกับสัตว์พี่น้องบ่ต้องห่วงครับ เอาครับถ้า ถ้าลักษณะมาฝืนเขาจะบ่ทำก็คือคล้ายๆว่าถ้า เอาครับถ้า ถ้าลักษณะมาฝืนเขาจะบ่ทำก็คือคล้ายๆว่าถ้า ครับนี่ก็คือไอ้ระบบ นิเวศอยู่แบบ พึ่งพาอาศัยนั่นเองนะครับ ที่พาพี่พน้องมา ชมสวน การระบายน้ำของเขาพี่น้องจะ เห็นไหมครับ นะครับ น้องเห็นไหมครับ นะครับมันจะมีครับถ้า ถ้าลักษณะมาฝืนเขาจะบ่ทำก็คือคล้ายๆว่าถ้า จาก แปลงที่เขาปลูก อ้อยนั่นเองนะครับ นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่ง ไอ้ยุ่ย ในละนาสมยุ่ย ในพื้นที่สวนผลไม้มีกับแม่น